สวัสดีทุกคนกับบรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆ มีลมแรงๆเพราะอากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ว่าจะไปดูเขาเปิดน้ำเข้านานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พาไปดูเนาะ ก่อนจะถึงก็จะไปดูเขาวันนี้ขุดน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้เขาปลูกมัน เดี๋ยวขอแวะไปดูสวนยางแป๊บนึงนะคะ อากาศเย็นน้ำยางมันจะเยอะค่ะ แต่ถ้าลมพัดแรงๆจะไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะมันจะแห้ง นี่ค่ะสวนยาง อันนี้เขาแกะไปมั่งแล้วนะคะ คือเขาแกะไปแล้ว เห็นความ อันนี้เห็นที่เขาไม่ฉีด เขาเรียกอะไรอะ กระป๋องปะ เขาคว่ำไปแล้วนะคะ เก็บแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นค่ะ เพราะว่า เขาทำไว้ เขาเพิ่งกรีดเมื่อเช้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวยนะเนี่ย เห็นไหม ดูสิ ทุกคนสวยไหม แล้วสวยนะ ทางแบบเนี้ย ไปดีกว่าไปดูยางอีกฝั่งนึง แล้วก็จะไปดูน้ำด้วย แม่เขาไปขุดน้ำเอานะคะไอ้ขุด ทางให้น้ำมันไหลนะคะ ตรงนี้ก็มีท่อค่ะ ท่อฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้เขาดึงแล้ว เขาไม่ให้น้ำนะคะ เราก็ต้องมาฝั่งนี้ แทน เดินไม่ไกลมากค่ะ แต่เหมือนรู้สึกไกลเนาะ เหมือนรู้สึกไกลจังเลย เดินเนี่ย สวยจังเลย เนี่ยสวยดีเนาะ ทางสวย ไปซูมแม่ก่อน นี่ค่ะสวนยางตรงนี้ เพิ่งกรีดไป ดูน้ำยาง ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพิ่งมากรีดนะคะ อากาศเย็นน้ำยางมันก็จะเยอะๆค่ะแต่ถ้าลมแรงๆ ไม่ใช่ว่าน้ำยางไม่ออกนะคะอากาศเย็นๆเงี้ย ออกดีค่ะแต่ลมแรงอ่ะ มันจะให้น้ำยางมันแห้ง ไป มันก็จะไม่ค่อยหยด นี่ค่ะยาง ไหลไม่เอ่ย ไหลอยู่เนาะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนไม่ค่อยไหลเลย เหมือนมันแห้ง มีไหม มีไหมไหลไหม ไหลหยดอย่างนี้ค่ะกว่าจะได้น้ำยาง นี่ค่ะน้ำยางที่หนึ่ง กว่าจะได้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะเนี่ย หยดทีละนิดทีละนิด ใครว่าทำสวนยางแล้วง่าย ไม่มีค่ะกว่าจะได้น้ำยางเต็ม แต่มันก็ได้เงินเยอะอยู่ แม่อยู่ไหนแล้วนี่ เดี๋ยวแม่หาแม่ไม่เจอแล้ว <laughs> แม่หาย ขุดน้ำ ขุดเอาน้ำอยู่ไหนนี่ ไม่หาแม่ไม่เจอค่ะมากันสองคน แม่ไปเปิดน้ำให้ใจเลย ถ้าลมเข้าก็ขออภัยนะคะเพราะว่าไม่มีตัวบัง เราใช้กล้องมือถือ มันก็เลยตีเข้า ลมมันก็จะเข้าเอง นี่น้ำไหลมาแล้วก็ต้องมานั่งขุดอีกรอบ ดูน้ำตรงนี้คุณแม่อยู่ไหน คุณลูกหาไม่เจอแล้วค่ะคุณแม่ นี่ค่ะนี่ ขุดน้ำเข้านาค่ะตอนนี้ นี่ก็ขุดเอาน้ำนะคะ ขุดตรงนี้ หาแม่ไม่เจอเพราะไม่ใส่ตาสั้น นี่สวนยาง ถ้าอยากได้เงินเยอะๆแนะนำไปร้านแบบว่า เขาเก็บขี้ยางแบบว่า แล้วให้เงินเยอะ ถ้าร้านไหนให้น้อยก็แล้วแต่นะคะว่าจะไป
ไหลไหมน้องนี่
ฮะ
ไหลป่ะตามทาง
ไหลสิคะ แต่ตรงนู้นไม่เห็นไหลเลย
เออดูไปดูหน่อย เออนี่แม่ตั้งแต่ ก่อนก็บอกไว้ นี่เดินมือเนี่ยมานั่ง
ไปค่ะไปขุดน้ำ
เออเดินมือมา ไอ้เกิดบันเดินมือได้ไง
เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงหัวมันนี่ มันไม่ค่อยไหล
มันไหลเยอะๆจะได้ไปเร็วๆ
ขุดลึกๆดิ
ต้องลึกหรอแค่กว้างๆก็พอ
ลึกกันแหละ ยิ่งลึกยิ่งไหลแรง ยิ่งตื้นน่ะ ยิ่งไม่ค่อยไหลใหญ่ นี่ไง ตรงนี้นี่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  เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยก็เคยนั่นเนาะต้องการตึกกับกาบสั้นให้เนาะ โอ้ยเสริมคนเวียนแต่ก็พอโยแต่ชื่อสั้น
อ้าวตรงนี้น้ำมันก็ออกละไหลข้างหมดเลยดิ ตรงนี้อ่ะ
ที่อำบันมาช่วยจานโยตึกแก
นี่ค่ะ
การโยตึกเตียดมา
น้ำเข้านา
โอ้ยเนี่ยโยตึกสั้นเอาไว้แต่เราสั่งคือโยกรอย เอาตัวเมื่อมา
ไปค่ะ ตามไปค่ะ เกือบหาแม่ไม่เจอ <laughs> นี่ ตรงนี้ อย่าหลายทาง แย่งน้ำกัน นี่อะ ใบไม้เต็มเลยนี่ ค่ะ เราก็จะเอาน้ำตรงนี้ให้มันเข้าไป ก็ไปตรงนี้แล้วก็เข้าหนึ่ง ของเรานู่นตรงไปเลยค่ะ น้ำเข้านา ไม่งั้นไม่มีน้ำ ใช้แน่นอนค่ะ แล้วก็พามาชมสวนยางเลยนะคะเนี่ย ใหญ่จริง อันนี้คือพยายามขุดทางนะคะ ให้น้ำมัน ไปบรรจบที่นาเราให้ได้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีตังทำท่อนะคะ ถ้ามีตังทำท่อแล้วก็จะ ทำท่อ ต่อจาก นี่จะต่อจากตรงนี้มาค่ะ แล้วก็ไปของเรา ยาวไป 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 ตรงนู้น ไม่แน่ใจว่าน้ำจะถึงหรือเปล่า เพราะว่าน้ำน่าจะได้ข้างล่างหมดอย่างเดียว นี่ค่ะสวนยาง ตรงนี้กับ ฝั่งนี้ บรรยากาศสวนยางค่ะ ลมหนาว แต่ถ้าลมแรงๆน้ำยางไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อากาศเย็นอย่างเดียวพอ ลมไม่ต้องมาค่ะ <laughs> เนี่ยคือแบบลมมาแล้วมันสั่น อากาศมันก็จะเย็นๆหนาวๆ มันกลับมาอีกแล้วนะคะ ลมเย็นเนี่ย ถามว่าเราชอบไหมเราก็ชอบ แต่บ้านเราไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น มันก็เลยแบบว่า ไม่ต้องมาหนาวตอนนี้นะมาก็ได้ เนี่ยคือแบบว่ามันกลับมาหนาวคือ ร้อนไปมั่งแหละ 3-4 วันแล้วกลับมาหนาวอีกเนี่ย เวลาอาบน้ำก็จะทรมานหน่อยๆนะคะ ถ้าคนแบบไม่ต้มน้ำ อันนี้เราต้มน้ำอาบตลอด ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนมันค่ะ สวนมัน เขาเรียกอะไรนะ มันอะไรอะ ฝั่งนู้นอะ มันสำปะหลัง ใช่ มันสำปะหลัง ตรงนี้ก็เป็นยางพารา ฝั่งนู้นก็เป็นสำปะหลัง นี่ค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่นะคะ กี่โมงแล้วนี่ ขอดูนาฬิกาก่อนเนาะ ขอดูนาฬิกาสักนิดนึง 55 นะคะ 9:55 แล้วนะคะ อากาศยังเย็นอยู่เลย เห็นแดดแบบเนี้ย เห็นแดดเนี้ยคืออากาศยังเย็นอยู่นะ นี่เมอยู่นี่ <laughs> พาชมสักหน่อย ก็ตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปค่ะ ขอบคุณติดตามรับชมนะคะทุกคน บายค่ะ